บทที่ 29 ริษยา ขณะกำลังบิดกุญแจไขประตูรั้วจองฤกษ์ก็สำเนียกว่ามีเงาร่างสูงของใครคนหนึ่งย่างสามขุมมาทางเบื้องหลังเขาหันขวับไปมองตามสัญชาตญาณระแวงภัยแต่พอเห็นว่าเป็นใครก็เปลี่ยนจากอาการตกใจระวังเป็นฉงนสนเท่ไปแทนไอ้ต่อยกูนึกว่าโจรพฤหัสยิ้มเครียดๆอยู่ในเงาสลัวของถนนที่มีแสงจากโคมนีออนส่องจากระยะห่างทำไมไม่นึกว่าเป็นพระเอกวะ มืดๆค่ำๆใครใช้ให้มึงย่องมาเงียบๆข้างหลังล่ะมันอาการของโจรนี่หว่าเหมือนดักซุ่มรอตีหัวกูว่าพลางเปิดประตูก้าวเข้าบ้านโดยเปิดอ้ารอไว้อย่างเชื้อเชิญเพื่อนเห็นมึงออกจากบ้านทรายไปตั้งนานแล้วนี่วกกลับมาจากไหนน่ะพฤหัสก้าวตามเข้าไปในอาณาเขตบ้านชั้นเดียวซึ่งจองฤกษ์อ้างว่าซื้อไว้อาบน้ำกูต้องไปทำธุระพอจะกลับบ้านต้องผ่านแถวนี้เลยนึกอยากแวะคุยกับมึงหน่อยนี่บังเอิญมาถึงจังหวะเดียวกันพอดีกำลังจะโทรถามอยู่ว่าออกจากพื้นที่สีชมพูหรือยังจองฤกษ์หัวเราะคำของเพื่อนเขาเพิ่งออกจากบ้านนัชเลซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านส่วนพฤหัสเพิ่งลับเหลี่ยมซอยมาจากด้านหน้าและเป็นฝ่ายเห็นเขาก่อนรูปการจึงเหมือนพฤหัสแอบซุ่มรออยู่เจ้าของบ้านบอกเกลือแก้วอย่างมีน้ำใจเมื่อเข้ามาข้างในจะกินอะไรก็หยิบจากตู้เย็นตามสบายนะชักมีเครื่องเรือนแยะคงไม่ใช่แค่เป็นที่อาบน้ำแล้วพฤหัสทักพลางเดินไปเปิดตู้เย็นเอ๊ะอะไรกันยังไม่มีแม้แต่น้ำสักขวด จองฤกษ์ส่งเสียงยอมรับหน้าตาเฉยเดินไปนอนเอกเขนกบนโซฟาหนังแท้ติดผนังแล้วมึงจะให้กูหยิบอะไรจากตู้เย็นตามสบายหึเห็นอะไรหยิบได้ก็หยิบแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่ต้องหยิบพฤหัสกระแทกประตูตู้เย็นปังเท้าเอวแค่นหัวเราะโธ่กูกำลังหิวน้ำนึกว่าจะได้กิน กูเพิ่งติดเครื่องกรองน้ำอยู่ในครัวน่ะ เดินเข้าไปเอาปากรองได้เลยไม่ต้องหาแก้วให้เก้อเปล่าล่ะ กะว่าอีกวันสองวันค่อยซื้อ ตู้เย็นก็มีเครื่องกรองน้ำก็เพิ่งติดแต่ไม่มีแก้วคราวนี้คงรู้แล้วสินะว่าบ้านชายโสดขนาดแท้เป็นยังไง กูเชื่อมึงเลยถามหน่อยเถอะบ้านหลังนี้ของมึงจริงหรือวะ มึงซื้อเองถูกต้อง เอาเงินมาจากไหนกูคร่ำเคร่งอยู่หน้าคอมนานๆก็น่าจะได้อะไรมามั่งสิรับจ็อบตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นเล่าให้ฟังมั่งก็ไม่เห็นมึงเคยสนใจอยากรู้เดาๆอยู่เหมือนกันแหละว่ามึงอาจรับงานประเภทสร้างเว็บหรือเขียนโปรแกรมก๊อกแก๊กให้ใครบ้างเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าขนาดเก็บเงินซื้อบ้านได้อย่างนี้นี่แปลว่าไม่ขอตังค์พ่อแม่แล้ว จองฤกษ์ยักคิ้วข้างเดียวก็อย่างที่มึงเห็นเก่งดีโว้ยขอชมเชยหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ตั้งแต่ก่อนเข้ามหาลัยขณะกล่าวก็หันไปทางอื่นเพื่อซ่อนแววตาที่อาจสะท้อนความรู้สึกอันเป็นตรงข้ามกับความชื่นชมพฤหัสเดินสำรวจเครื่องเรือนซึ่งแม้ยังมีน้อยชิ้นแต่ก็เห็นว่าเป็นของมีราคาทั้งสิ้นแค่ตู้เย็นโต๊ะทานข้าวและชุดโซฟาหนังแท้ก็น่าจะรวมกันเป็นเลข6หลักได้นี่คงซื้อของขวัญกำนันทูลหัวหลายแล้วละสิพฤหัสถามเดาก็มีบ้างนิดหน่อยชิ้นล่าสุดนี่อะไรโน้ตบุ๊กจองฤกษ์ตอบอย่างอยู่ในอารมณ์อย่างอวดเหมือนกันโดยไม่ขยายความว่าการส่งมอบล้มเหลวอย่างไรว้าวหลายหมื่นสินั่นหรือเป็นแสนเป็นแสนนั่นคือคำตอบทื่อๆที่ปราศจากวี่แววคุยโม้เกินจริงหนังตาพฤหัสขยิบหน่อยหนึ่ง วัยรุ่นสักกี่คนในโลกที่สามารถซื้อของให้แฟนด้วยเงินก้อนโตจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองได้ปานนั้น หรือว่านั่นเองคือคำตอบว่าทำไมนางฟ้าผู้แสนโสภิตถึงหลงรักเจ้าหน้านกเข้าแมวนี่เป็นพ่อบุญทุ่มเหมือนกันนี่หว่ารับสารภาพมาดีๆอีแบบนี้ได้สัมผัสอะไรเป็นรางวัลมั่งแล้วเล็บมือทรายอ่อนหรือแข็งแค่ไหนกูยังไม่รู้เลยเกิดมาไม่เคยแตะพฤหัสเบะปากหันมามองเพื่อนด้วยสายตาเหยียดหยาม ดูมึงโง่แล้วยังอมยิ้มภูมิใจอีก จองฤกษ์ไม่สะทกสะท้านเพราะรู้ดีแก่ใจว่าทุกวันนี้ตนแสนสุขปานใดกูโง่ก็โง่อย่างมีความสุขอย่ามายุให้ฉลาดแบบไร้หัวใจอย่างมึงเลยพฤหัสหน้าตึงด่าอย่างนี้อีกแล้วทำไมชอบว่ากูไม่มีหัวใจนักวะไอ้ที่เต้นกระดุบกระดุบอยู่ในอกน่ะมีแต่ไอ้ที่ทำให้รักและซื่อกับผู้หญิงสักคนคงไม่มีพูดถึงเรื่องนี้ก็ดีต่อยเปิดอกพูดกันอย่างเพื่อนนะ มึงคิดยังไงกับฝนพฤหัสยิ้มเพลก็ คิดว่าฝนเป็นผู้หญิงที่หน้าตาไม่เลวเอาเป็นว่าไม่แพ้ทรายส่วนใครจะให้คะแนนมากกว่าทรายหรือเปล่าก็ต้องลองตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโหวต หาอุบายให้ไปเจอพรรคพวกเราสิแกล้งเจอโดยบังเอิญในห้างก็ได้ จองฤกษ์ส่ายหน้าไม่อยากให้ทรายกับฝนมีมลทินแม้แต่โดนสายตาหื่นๆของพวกมึงโลมเลียมแล้วเขาก็พูดเข้าจุดถ้ามึงทำอย่างที่แล้วแล้วมากูจะเข้าหน้าทรายไม่ติดนะต่อยขอร้องได้ไหมอย่าทำอะไรฝนแบบเคยๆ เอาหน้าถ้าหากคบกันไปแล้วไม่ถูกอัธยาศัยกูก็จะทำให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีไม่ให้เสียมาถึงมึงหรอกไว้ใจเถอะกูรู้ว่าอะไรเป็นอะไร คำสัญญาของเสือผู้หญิงที่พูดว่าจะไม่ทำอะไรผู้หญิงนั้นอ่อนยวบยาบราวกับแมวสัญญาว่าจะไม่กินปลาย่างตรงหน้าหาได้คลายใจจองฤกษ์แม้แต่น้อยมึงรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแค่ในแบบคนชำนาญพาสาวไปฟันนะสิเอางี้กูสัญญาว่าจะไม่หลอกล่อเว้นแต่สาวขอเองเนี่ยพูดแบบหัวหมอกูไม่สบายใจเลยต่อยมึงเห็นฝนเหมือนเนื้อสดชิ้นใหม่มีกำหนดเวลาเบื่อไว้ในใจเรียบร้อยเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหมถามจริงๆ พฤหัสหัวเราะคำว่ามีกำหนดเวลาเบื่อไว้ในใจของจองฤกษ์ใจคนไม่ใช่รถเก๋งนะโว้ยจะได้กะถูกว่าวิ่งกี่กิโลน้ำมันหมด และถึงแม้หมดจริงตราบใดยังมีน้ำมันเติมใหม่อยู่เรื่อยๆตราบนั้นก็วิ่งได้จนกว่าจะผุพังเปรียบเทียบแบบนั้นเหมือนคู่ที่มีความตั้งใจจะใช้ชีวิตร่วมกันจริงต่างหากแต่หญิงชายลงท่าอยู่ด้วยกันเพราะเซ็กอย่างเดียวมันก็เหมือนข้าวปลารอวันบูดเท่านั้นพฤหัสฟังแล้วเลิกคิ้วมองเพื่อนด้วยความขบขันนั่นต้องไม่ใช่คำพูดของคนขาดประสบการณ์ตรงอย่างจองฤกษ์แน่นอน จำมาจากไหนวะเนี่ย จองฤกษ์เกือบคุยว่าคิดเองแต่หลังๆชักชินกับการรักษาจิตให้เที่ยงตรงด้วยการพูดคำจริง จึงตอบตรงไปตรงมา หนังสือที่ทรายเขาให้ไว้ พฤหัสขมวดคิ้วยิ้มเฉย ท่าทางเด็กมึงนี่ธรรมะธรรมโมจัด และตอนนี้มึงก็โดนคุณเธอล้างสมองไปเรียบร้อยแทนที่จะรู้สึกเสียอัตตาเพราะได้ชื่อว่าถูกล้างสมองจองฤกษ์กลับมีความรู้สึกด้านดีเพราะสิ่งที่ถูกล้างออกไปจากสมองล้วนเป็นความคิดชั่วร้ายและเหตุผลด้านมืดฉะนั้นนอกจากจะไม่พยายามแก้ภาพลักษณ์ของตัวเองยังพูดเสริมส่งท้ายด้วยทั้งบ้านนั่นแหละอยู่ใกล้แล้วทำให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงได้มึงคบกับฝนวันหนึ่งก็ต้องถูกฝนล้างสมองเหมือนกัน พฤหัสสยะยิ้มยืดอกเย่อหยิ่ง ไม่มีทาง กูต่างหากจะเป็นคนปรับเปลี่ยนคุณเธอให้ทันสมัยขึ้นเสียบ้างเอาให้เหมือนโมดิฟายรถธรรมดาเป็นรถซิ่งเลยมึง จองฤกษ์เกาศีรษะนั่นไงลายเริ่มออกแล้วพฤหัสยักไหล่คนเราต้องโตให้ทันโลกกูไม่ชอบเห็นใครฝืนธรรมชาติเฮ้อกูไม่น่าพามึงมาเจอฝนเลยนั่นน่ะสิ มึงเป็นคนพามาเองจะบ่นทำไมนักก็ตอนนั้นมึงเซาซี่ให้กูพามาถ้ากลัวจะไม่สบายใจก็ไม่เห็นต้องพามานี่หว่าแล้วอีกอย่างดูกันวันนี้น่ะฝนเขามีอันเป็นไปอะไรหรือมึงตีตนไปก่อนไข้ทั้งนั้นกูก็ไม่อยากตีตนไปก่อนไข้หรอกนะแต่ทรายน่ะสิแค่เห็นมึงมาเกาะแกะพี่สาวเขาเขาก็ตาเขียวใส่กูแล้วพอพูดถึงทรายพฤหัสก็ลืมตาโพลงนึกเข้าข้างตัวเองว่าอย่างนี้ณชเลคงแอบมีใจให้เขาอย่างเร้นลับกระมังจึงไม่สบอารมณ์ที่เห็นเขาไปกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงอื่นเอ๊ะทำไมต้องบึ้งด้วยล่ะ ถามเลียบเคียงกูเคยเล่าให้ฟังแต่มึงทำท่าจะไม่เชื่อไงจองฤกษ์ตอบเสียงขุ่นทรายเขาปักใจเอามากว่าอย่างมึงน่ะหิวผู้หญิงยิ่งกว่าหิวข้าวหลอกฟันไปวันๆนี่มายุ่งกับพี่สาวเขาพี่สาวเขาก็คงไม่แคล้วโดนฟันแล้วทิ้งพฤหัสคอแข็งเขาพูดอย่างนี้เหรอวะก็ไม่ใช่เป๊ะๆแต่ความหมายนี้แหละ การที่จองฤกษ์ไม่ยกคำพูดณชเลมาอ้างอิงตรงๆมีผลให้น้ำหนักความน่าเชื่อถือลดลงฮวบฮาบทันที หล่อนพูดหนึ่งแต่อาจโดนเอามาขยายเป็น10พฤหัสคลายใจลง ยิ่งทบทวนก็ยิ่งไม่เห็นเหตุผลที่ณชเลจะต้องมองเขาในแง่ลบแง่ร้ายป่านนั้นเว้นแต่จองฤกษ์นี่เองพยายามใส่ไฟเขาเพื่อตีกันเขาออกไปห่างๆอย่างกลัวโดนแย่งและเผอิญเขาก็จะแย่งอยู่จริงๆเสียด้วยกูไม่เชื่อมึงพฤหัสพูดตามที่คิดจองฤกษ์ขยับปากแต่ยังไม่ทันโต้ตอบอย่างไรเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นเป็นเพลงสุดที่รักทรายว่าไงจองฤกษ์รับสายเสียงหวานพฤหัสได้ยินแล้วหมั่นเคี้ยวอยากเอาหน้าแข้งไปประเคนเข้าที่ลิ้นปี่คนรับโทรศัพท์แฟนสักครั้งอยากเห็นเสียงหวานเลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสียงแห่งความเจ็บปวดกระทันหันเหลือเกิน ฟังจองฤกษ์พูดกับณชเลแล้วพอจับใจความได้ว่าทั้งสองคุยกันเรื่องคอมพิวเตอร์ใช้ศัพท์เทคนิคกันชนิดที่ทำให้ประสาทหูของเขาปิดการทำงานไปชั่วขณะแต่มาทำงานอีกทีก็เมื่อจองฤกษ์ทิ้งท้ายว่า ก็ซับซ้อนอย่างนี้แหละทรายลองอ่านที่เราเขียนไว้ดีๆอ๋อไม่หรอกทรายหัวดีจะตายไม่ได้แกล้งชมเราภูมิใจนะที่มีลูกศิษย์เก่งๆอย่างนี้บอกแล้วอีกหน่อยก็ทันเราเองแหละนั่นสิอย่างที่หนังสือของทรายว่าไว้ไงโลกนี้มีหลายสิ่งที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรขอแค่รู้ว่าควรรู้อะไรก็พอ เสียงแห่งความรักช่างสะอาดเพิ่มพลังและมีประกายสดฉ่ำสนอโสดราวกับดังออกมาจากเครื่องขยายและลำโพงชั้นดีพฤหัสต้องเสไปยืนกอดอกมองฟ้ามืดนอกหน้าต่างอย่างไม่อาจทนฟังอีกต่อไปเห็นจุดดาวใต้เคียวจันทร์หน่วยตาเบิกขึ้นเล็กน้อยด้วยความพิศวงเพราะเป็นทัศนียภาพเบื้องสูงที่แปลกตาและเผอิญมาประจวบเข้ากับห้วงคำนึงถึงสาวน้อยผู้น่าพิสมัยในใจเขาพอดี ขณะเมียงมองมุกดากลางฟ้าราตรีนั่นเองหัวใจของพฤหัสก็อ่อนโยนลงอย่างประหลาดเพิ่งนึกออกว่าเหตุใดจนจึงชอบความรู้สึกที่มีต่อณชเลมากมายนักหล่อนทำให้เขาฝันเป็นเพิ่งรู้ว่าค่ำคืนของคนธรรมดากับค่ำคืนของคนที่บินได้แตกต่างกันเยอะเมื่อปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับห้วงมืดเวิ้งว้างเบื้องบนโลกนี้ก็เหลือเพียงความรู้สึกที่นิ่มนวลความคิดว้าวุ่นทั้งมวลสงบลงเขาชอบที่ความคิดหายไปจากหัวเกือบหมดมันเหมือนจำนวนคนในห้องใหญ่ที่จอกแจกจอแจ ลดวูบลงเหลือแต่ความเงียบเกือบสนิทและนั่นก็ทำให้เขาพบกับสิ่งหนึ่งที่พบได้ยากยามสับสนอลหม่านใจจริงเฮ้ยยืนเอามือไพร่หลังชมจันทร์เป็นท่านเจ้าคุณเลยมาคุยกันต่อมาเสียงแซวปลุกพฤหัสออกจากภวังค์หวามแล้วหันหลังกลับมาเพื่อเผชิญกับความจริงอันน่าเจ็บปวดรอยยิ้มของจองฤกษ์คือรอยยิ้มแห่งผู้เป็นเจ้าของสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลกและยิ้มนั้นก็เหมือนหยันเขาอยู่ พฤหัสฝืนยิ้มระรื่นแม้จะเฝื่อนฝืนคืนขมอยู่ข้างในทำไมคุยเสร็จเร็วนักละวะกลัวค่าโทรศัพท์แพงเหรอใช่สิวะโทรมือถือนี่อีกอย่างเขาโทรมาถามปัญหาไม่ได้โทรมาเจาะแจ๊ะเพราะเมื่อค่ำเจาะแจ๊ะกันจนอิ่มแล้วไม่ติดโทรศัพท์บ้านล่ะจะได้คุยกันยาวๆสั่งไว้แล้วกำลังจะมาติดตั้งในวันสองวันนี้แหละ พฤหัสคอตกจองฤกษ์มีเงินเหมือนผู้ใหญ่แถมเก่งกาจขนาดเป็นครูเจ้าหล่อนได้นี่ยังไม่นับลีลาคมคายเร้าใจในสนามแบดที่สาวๆเห็นแล้วอยากกรี๊ดอีกต่างหากถ้าเปรียบเขาเป็นเจ้าชายผู้หาญกล้าเข้าไปชิงตัวเจ้าหญิงเจ้าเพื่อนยากผู้นี้ก็คือมหามังกรร้ายที่ยืนขวางเป็นกำแพงยักษ์ไม่มีทางเอาชนะได้ด้วยหอกดาบธรรมดาเป็นแน่เชิดหน้าขึ้นปลุกปลอบขวัญและให้กำลังใจตนเองต้องมีทางเอาชนะสินาเมื่อกี้คุยค้างกันไว้สายพูดถึงกูว่ายังไงมั่งนะเขาเห็นมึงเป็นพวกฟันแล้วทิ้งง่ายๆและเขาก็ไม่อยากให้มึงมายุ่งกับพี่สาวเขาชัดไหม ไม่ยุ่งกับพี่สาวเขาแล้วจะให้ทำไงไปยุ่งกับเขาแทนงั้นหรือพฤหัสแย่แบบทีเล่นทีจริงจองฤกษ์ส่ายหน้ายิ้มแบบเซียนที่รู้ว่าตนถือไพ่เหนือมึงไม่ใช่สเปคของทรายเขาแล้วสเปคของเขาเป็นยังไงไหนคุยว่าเชี่ยวเรื่องหญิงไม่ใช่เหรอลองเดาดูสิของมันต้องคุยกันสักระยะหนึ่งเว้ย แต่ก่อนเห็นปุ๊บรู้ปั๊บนี่ผู้หญิงบางคนก็อ่านยากต้องใช้เวลาหน่อยอย่างมึงจับจุดทรายถูกก็เอาไปจองฤกษ์ขยับตัวนั่งตรงเพื่อพูดเป็นงานเป็นการต่อยทรายทำให้กูได้แค่คิดอย่างหนึ่งคือเราคบใครก็เท่ากับคบความเป็นไปของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น กูขอพูดอย่างเพื่อนไม่ใช่หาเรื่องด่าเล่นตัวมึงน่ะคือความเป็นไปได้ของความเจ็บปวดสำหรับผู้หญิงทรายเขาอ่านออกตั้งแต่แรกพบและเขาก็อดห่วงพี่สาวไม่ได้พอเห็นมึงมาเกาะแกะเข้าใจไหม ร้านอาหารอีสานแห่งนั้นตั้งอยู่ริมบึงสงบในซอยแห่งหนึ่งพฤหัสกับเพื่อนร่วมโต๊ะอีกสองคนนั่งกินเบียร์และกับแกล้มอย่างอร็ดอร่อยที่โต๊ะหัวมุมริมบึง หนึ่งในเพื่อนร่วมโต๊ะเป็นเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันหน้ายังใสและมีเสน่ห์ดึงดูดสาวพอๆกับพฤหัส แต่อีกคนมีอาวุโสสูงกว่าและอาจอ่อนด้อยเรื่องเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามกว่าวัยรุ่นหนุ่มทั้งสองเพราะเริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนฉุ แม้หน้าตาพอมีเค้าความหล่อเหลาในอดีตอยู่บ้างก็ไร้ความหมาย เรียกว่ากินบุญเก่าเกือบหมดสิ้นแล้วหาปิ๊งใหม่ด้วยหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ชาฉานเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนของพฤหัสส่วนสิงคารเป็นอาของชาฉานอาหลานคู่นี้สนิทกันมากกินเหล้าและเที่ยวด้วยกันเป็นเงาตามตัวและนั่นก็พลอยทำให้พฤหัสสนิทกับสิงคารไปด้วย เหตุหนึ่งที่ทำให้เขาชอบคุยกับสิงคารคือความรอบรู้สารพัดเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของฝ่ายนั้นยิ่งรู้มากขึ้นเท่าไหร่ใจพฤหัสก็ยิ่งเห็นดีเห็นงามตามและมองว่าเป็นมนุษย์นั้นทันคนเพื่ออยู่รอดอย่างเดียวไม่พอต้องฉลาดเป็นกรดเพื่อความได้เปรียบด้วยจึงจะแปลว่าเก่ง จากการคุยแบบเปิดอกเป็นกันเองเต็มเหนียวตอนเมาหรือใกล้เมาทำให้พฤหัสได้ทราบว่าสิงคารผ่านชีวิตวัยหนุ่มอย่างโชคโชนเผชิญคนเผชิญภัยเผชิญโชคมาหลายรูปแบบที่ทำให้เขาทึ่งคือความสามารถในการเรียนจบปริญญาตรีด้วยวิธีอาศัยความเป็นชายทำให้คนระดับสูงของสถาบันศึกษาติดใจและปล่อยให้จบทั้งที่ไม่ควรจบนั่นทำให้เขานึกอยากเอาอย่างบ้างเป็นเรื่องเล่าสนุกปากในวงเล่าเสมอเกี่ยวกับพฤติกรรมใช้ผู้หญิงทำประโยชน์สิงคารเป็นพวกมุกเยอะเหลี่ยมจัดแล้วก็มีอารมณ์ขันเข้ากันได้ดียิ่งกับหลานๆซึ่งวัยห่างกันเกือบ15ปีพอใครเล่ามุกเด็ดใดมาคนที่รับฟังก็จะเกิดแรงบันดาลใจมีความกระตือรือร้นในการหลอกใช้ผู้หญิงทำประโยชน์ให้ตนยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำไมวันนี้ดูเซ็งๆเหนื่อยๆชอบกลว่าต่อยชาติฉานทักในนาทีหนึ่งเมื่อพบว่าพฤหัสนั่งเงียบฟังเขากับสิงคารคุยกันพักใหญ่พฤหัสเลิกคิ้วสูงถามหืมเหรอเออสิวะก้มหน้าก้มตากินกับกินเหล้าเหมือนคนอกหักชาติฉานยักคิ้วตอบก่อนกระดกเบียร์เข้าปากมาเท่แบบวายร้ายหน้าหยกที่คมคายไปทุกอากัปกิริยาอกหักอกเหิกอะไรคนอย่างกูเนี่ยนะคนอย่างไหนมันก็อกหักได้ทั้งนั้นแหละชาฉานเอ่ยยิ้มยิ้มถ้าอกหักก็ไม่ต้องทำเป็นรักษาฟอร์มกับเพื่อนหรอกน่าโอ้มึงนี่กลิ่นเบียร์ในปากและลมหายใจทำให้พฤหัสพูดแบบไม่ค่อยคิดนักกูกำลังหนีผู้หญิงอยู่คนตามตื้อไม่เลิกอยากให้หายไปจากชีวิตกูต่างหาก สิงคารกับฉาดฉานเหลียวมองตากัน สิงคารเป็นฝ่ายหันกลับมาเอ่ยถามทำไมล่ะเนื้อไม่หวานแล้วเหรอหวานน่ะหวานอยู่อามู่แต่อะไรมีที่หวานกว่าแต่ยังไม่ได้ชิมสิงคารกับฉาดฉานหัวเราะเบาๆมุกบอกเลิกมีเยอะแยะเองก็ไถตังใช้สิแค่ครั้งสองครั้งก็เพ่นมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิอามู่แบบว่าเขารู้จักกับปิ๊งใหม่ของผมด้วยเป็นญาติกันถ้าปิ๊งใหม่เกิดรู้ขึ้นมาว่าญาติเขาเสร็จผมแล้วก็จบเลยพฤหัสรู้สึกปลอดภัยที่จะระบายความอัดอั้นตันใจเขาเห็นสิงคารกับชาดฉานเป็นมิตรแท้พึ่งพาอาศัยกันได้บอกความลับได้แตกต่างจากจองเลิกที่เหมือนแข่งกันในทีอยู่ตลอดเวลามีรูปให้ดูไหมพฤหัสควักมือถือ ออกจากกระเป๋ามาเปิดให้เพื่อนร่วมโต๊ะยนต์เขากำลังอยู่ในอารมณ์เซ็งจึงไม่สังเกตนักว่าสิงคารและฉาดฉานให้ความสนใจผิดปกติกูรับช่วงต่อไหมฉาดฉานเสนอตัวเพราะแค่ใบหน้าอเวราอย่างเดียวก็เร้าความคิดให้อยากผิดศีลธรรมได้อย่างแรงกล้าแล้วจะเคยเป็นเมียเพื่อนหรือกำลังเป็นเมียเพื่อนอย่างไรไม่อยากสน พฤหัสหัวเราะหึหึสำหรับมึงน่ะกูเตรียมส่งต่อไว้ให้แล้วคนหนึ่งแต่รายนี้ที่กลุ้มๆก็เพราะอีเป็นญาติกับปิ๊งใหม่ไงวันหนึ่งก็ต้องปูดเรื่องของกูทำให้ภาพกูเสียหายแปลว่ามึงแคร์คนใหม่มาก พฤหัสเก็บมือถือใส่กระเป๋าเอียงคอเล็กน้อยอยากบอกว่าปิ๊งใหม่ของเขาคือรักแท้เสียแต่ว่าสังคมของเสือไม่มีคำว่ารักแท้คำว่ารักแท้เป็นเรื่องตลกถ้าใครเอ่ยจากปากจะถูกเย้ยหยันว่าบ้าเหลวไหลสติฟั่นเฟือนไปชั่วขณะเขารู้ดีและเคยเหยียดหยามคนอื่นมานักต่อนักเอาเป็นว่าถ้ายังไงไม่ได้มาก็คาใจไปจนตายตอบแบบออมเสียงชาชานฟังแล้วยิ้มเฉียงหันไปสบตาอย่างมีนัยกับสิงคารอีกครั้งสรุปคืออยากให้ก้างขวางคอหลุดไปจากคอจริงๆยายคนที่เป็นก้างนี่ชื่ออะไรจะได้อ้างอิงถูกสิงคารถามด้วยท่าทีสุขุมชื่อเค้กโหชื่อหน้าหม่ำเนื้อตัวก็หน้าหม่ำด้วยแหละอามู่ ชาชานใช้ส้อมจิ้มเนื้อเข้าปากถามทั้งเคี้ยวตุ้ย งั้นไม่หม่ำให้เบื่อเสียก่อนล่ะกว่าจะเบื่อจานเก่าจานใหม่ก็ไม่สดแล้วมั้ง ตอบตามลีลาอันควรแต่ใจกลับคิดอีกอย่าง คือไม่อยากทนอยู่กับความจริงที่ณชเลไม่ใช่สมบัติของเขาไม่อยากทนรับรู้ว่าเนื้อคู่ของเขากำลังตกอยู่ในมือคนที่ตนหมั่นไส้ขึ้นทุกวันพ่อแม่ทำงานอะไรเหรอหนูเค้กคนนี้สิงคารซักพฤหัสชักสะดุดหูกับคำถามทะแม่งทะแม่งนั้นแต่ก็ยังคงตอบแบบไม่คิดอะไรมากก็พนักงานบริษัทมั้งท่าทางคงไม่ได้ใหญ่โตอะไรดูจากสภาพบ้าน หนุ่มใหญ่ผงกศีรษะราวกับรับฟังคำตอบที่ถูกต้องตรงใจแล้วหนูเค้กเองล่ะอยู่โรงเรียนอะไร อ๋อ อีทำงานแล้วอามู่ประมาณเลขาผู้จัดการอะไรสักอย่างโอ้ ฉาดฉานร้องเบาๆขั้วรุ่นพี่ด้วยโว้ยอายุเท่าไหร่หนังเหนียวหรือยังล่ะนะยังไม่เบญจเพสเลยทุกอย่างยังเหมือนสาววัยรุ่น ได้ไถตังใช้บ้างหรือเปล่าก็มีบ้างพฤหัสตอบแบบไม่อายกันเพราะทำทำกันเป็นปกติอยู่แล้วในวงนี้แต่กูไม่มีเจตนาหารายได้หรอกเอาไว้หาความสุขอย่างเดียวมากกว่าเพราะอีก็ไม่ได้รวยอะไรนักหนา แปลว่าถ้าหายไปจากชีวิตมึงก็ไม่เดือดร้อน ถอดเสื้อผ้าแล้วเป็นไงน้ำลายฟูมปากฉาดฉานพยักหน้าเพราะต่างเชื่อมือเชื่อสายตากันไม่มีการอำไม่มีการโม้เกินจริงอยู่แล้วต่อยสิงคารถามเสียงแผ่วลงพอได้ยินเองอยากมีเงินใช้สัก400,000ไหม คราวนี้พฤหัสเริ่มสำเนียกชัดถึงเรื่องไม่ชอบมาพากลและอยากหยุดคุยในทันทีแต่วูบแห่งความรู้สึกต่อมาคำว่า400,000เริ่มแปลเป็นสัญญาณภาพในหัวที่ทรงความหมายเกิดมาเขาไม่เคยแตะเงินมากขนาดนั้นแม้เคยพยายามเอื้อมคว้ารางวัลหลักแสนจากการประกวดหุ่นหรือประกวดเสียงเขาก็ต้องฝ่าฟันกองทัพคนหล่อเสียงดีมีเส้นที่แห่แหนแข่งขันคว้าดวงดาวกันอย่างมืดฟ้ามัวดินจนหมดโอกาสแม้แต่เข้ารอบ5คนสุดท้าย พฤหัสนึกถึงจองฤกษ์เคยถามหมอนั่นแบบแยบๆเหมือนกันว่ามีเงินอยู่ในธนาคารเท่าไหร่เจ้านั่นดันเงียบแก้มตุ๋ยอมไว้ไม่ยอมบอกปล่อยให้เขาเดาว่าคงต้องมีอยู่หลายเผลอๆอาจเหยียบล้านมิเช่นนั้นจะซื้อบ้านอยู่แถมซื้อโน้ตบุ๊กเป็นแสนให้แฟนได้อย่างไรน่าเจ็บปวดตรงที่มันทำได้แต่เขายังทำไม่ได้จะให้ผมทำอะไรเหรออามู่พยายามบังคับเสียงให้คงที่แต่ปลายประโยคไม่วายพร่าด้วยความตีบตันในลำคอ อาเพิ่งจับธุรกิจใหม่นี่ไอ้ฉานก็เพิ่งช่วยอามาครั้งหนึ่งฉาดฉานยักคิ้วและช่วยพูดด้วยเสียงที่คุมให้ดังแค่อยู่ในโต๊ะงานง่ายเงินก้อนโตอย่างคาดไม่ถึงเลยมึงพฤหัสกระเดือกน้ำลายแทบไม่ลงสายตาสองคู่ที่ฝั่งตรงข้ามมีแววเลือดเย็นอย่างน่าขนหัวลุกเขาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากความคิดสามาน แม้ฉาดฉานกับสิงคารยังดูหน้ายิ้มยิ้มและนั่งนิ่งๆเหมือนคุยกันเป็นปกติธรรมดาแต่ก็ให้ความรู้สึกผิดแปลกแตกต่างจากมนุษย์มนาอย่างบอกไม่ถูกเดี๋ยวสั่งพร่ากุ้งอีกจานดีกว่าว่ะร้านนี้ทำอร่อยดีพฤหัสพยายามเปลี่ยนเรื่องพูดและทำทีกวักมือเรียกเด็กในร้าน ต่อยสิงคารยิ้มเยือกเย็นอย่างเห็นใจเด็กอ่อนเดียงสาที่ยังปอดกระเสากับธุรกิจค้ามนุษย์ไม่ต้องให้คำตอบอาเดี๋ยวนี้หรอกเอากลับไปคิดดูก่อนหลังๆต่อยชอบถามไม่ใช่หรือว่าทำไมอากับไอ้ฉานมีเงินซื้อโน่นซื้อนี่เยอะนักอากำลังให้คำตอบเองอยู่เดี๋ยวนี้ไงถ้าเองใจถึงหน่อยก็จะมีอย่างอามั่งเอาไหมล่ะ